สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ มื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวกับพี่กับน้องนะครับ <coughs> ก็โดยทาง <coughs> ตลก มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไอ้คำมอดมาแล้วบาดนี้ แต่ก่อนเราก็อยู่เสียงอีสานเนาะ กับยายยง กับพ่อใหญ่ชาลี กับอันยายจื้น ยายแหลม คำมอดนะฮะ แล้วก็ปอยฝ้ายเนาะพี่น้อง เขาเจ้าอยู่นำกันมาแต่กี้ โอ้ย ม่วนหลายพี่น้อง ย้อนไปจัก 20-30 ปีคืนหลัง ม่วนคักตลกเสียงอีสานแต่กี้ บ่มีไผท่อเลยนะฮะ บาดนี้ก็พ่อใหญ่แหลมก็มาอยู่ก่อนนะฮะ อยู่กับสาวน้อยก่อน บาดนี้ก็ นี่แหละครับ ไอ้คำมอดมาแล้วบาดนี้ ลาวเปลี่ยนชื่อใหม่ละเด้ คำมอดว่าซั่น คำมอดเพชรบ้านแพงเด้บัดนี้ ลาวมามื้อคืนนี่พี่น้อง หว่าง 3-4 มื้อคืนหลังนั่น ลาวก็มาหาบอสทีหนึ่งแล้วล่ะ ลาวก็ว่าขอเวลา 3 วันนะฮะ ฮอดวันที่ 3 ข่าวร้าย ก็เสียใจนำลาวอยู่นะครับ สิ่งที่บ่อยากให้เกิดเนาะ ก็คือหลานแท้ๆ ของลาวล่ะ ลูกของลูกชายลาวนะฮะ จมน้ำ ก็แสดงความเสียใจนำลาวหลายๆ นะฮะ หน่อย โอ้ย จักสิว่าจั่งใดนำนะฮะ แต่ลิตนชีวิตของลาวก็ได้ ลาวเล่าประวัติให้ฟัง ลาวลงจากเสียงอีสานไปเนาะ ลาวก็ไปเฮ็ดธุรกิจรับเหมา รับเหมาลาวก็ไปซื้อรถแมคโครเนาะ ออกรถแมคโครไปหาขุดสา ไปกับเฒ่าแก่ ไปกับนายจ้าง ไปกับผู้รับเหมาล่ะพี่น้อง ลาวถืกเขาโกง ถืกเขาโกงก็บ่มีฮอดเงินให้ค่างวดค่าหยังของรถแมคโครล่ะพี่น้อง เขาก็เลยยึดรถแมคโครลาว ต่อมาลาวก็มารับจ้างรับบายขับรถแมคโครรับจ้างเนาะ เป็นวันนะฮะ วันต่อวันนะฮะ เขาเอิ้นว่า หาเช้ากินค่ำเนาะพี่น้อง บาดนี้ หาลางมื้อบ่มีฮอดเงินให้หลานไปโรงเรียน ก็ได้ให้หลานขาดโรงเรียนพู้นเด้ ลาวว่า ลาวก็เลยได้มาขออาศัยอยู่กับบอสโจนี่ล่ะ เส้นทางสุดท้ายของลาวแล้ว ลาวว่า เฮ็ดหยังก็บ่พอสิรุ่งสิโรจน์ อยู่อดๆ อยากๆ นะฮะ ก็เลยมาหาบอส บอสลาวก็เป็นผู้สร้างคนอยู่แล้วเนาะ พี่น้อง ลาวซ่อยเหลืออยู่แล้วล่ะกับซ้อนุช เพิ่นก็เลยได้รับลาว ตกลงได้ว่ารับลาวล่ะ เอามาอ้ายก็ซั่นนะว่าซั่น นี่ล่ะฮะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ขึ้นเวทีเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ ว้าย คนได้หัวนำลาวอยู่ตั๊วล่ะ ต่อไปสิเล่นเรื่องใหม่เด้อพี่น้อง บัดนี้แฮงสิเป็นตาอยากหัวคัก แต่ว่าในใจผมอยากให้เล่นเรื่องอันเก่าๆ เนาะ ที่อยู่นำเสียงอีสานน่ะเนาะ หยิบเอามาเล่นนี่สิย้อนอดีตไปสิม่วนอยู่เด้ พวกสารพันจั่งซี้เนาะ ให้ยายแหลมแต่งตัวเป็นผู้เฒ่าซะละ โอ้ บรรยากาศเก่าๆ ก็สิคืนมา คนก็สิได้หัวได้นั่นเด้ พี่น้องเนาะ จั่งใด FC สาวน้อย FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ซอยลาวแหน่เด้อ ซอยดันลาวแหน่ เบิ่งรถลาวพี่น้อง มื้อคืนนี่ มื้อเช้านี่เนาะ เลิกจากเล่นหมอลำแล้ว นี่ลาวก็ย่างมารถลาวมาพ้อ
แม่นครับ
พระเอกต้น
โอ้ย รถงามแต่ว่า
ถามข่าวๆ กัน
นี่ แม่น นี่ครับ รถอะไรก็หมดครับ
รุ่นใดพี่น้องเบิ่ง
นี่ล่ะ
ไมตี้เอ็กซ์
ไมตี้เอ็กซ์
ป๊าด
นี่ล่ะ
เหลือคันเดียวเนี่ยบ่ครับ
แต่ผมเป็นบ่าวแว้ง
เคยมีรถโกโก้หรูๆ สวยๆ งามๆ กับ ไม่เป็นไร ของนอกกาย
ของนอกกายครับ แม่น
จังหวะ
เป็นช่วง
บ่อยากนั่นดอก บ่อยาก ครับ อันความเก่าความหลังดอก มันตราบใดที่เราจะมีลมหายใจ
สู้ต่อไปอ้าย
ตราบใดที่
นี่ล่ะ
FC สาวน้อยยังรักและเมตตา
แม่นครับ นี่ล่ะ มาหม่องนี้ละอ้าย คืออ้ายเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ บ่แน่เด้ มื้อไลฟ์สด อะไรหมื่นอาจจะมาเด้
โอ้ย ขอบคุณล่วงหน้า
ไปวนๆ เวียนๆ นำอีหล่า
ขอให้อ้ายได้มาลัยหลายๆ มื้อนะ
เจ้าอย่าหนีจากอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เจ้าวนอยู่นั่นล่ะ วนซ้ายวนขวานั่นน่ะ เดี๋ยวครับ แฟน FC เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าก็สิโอนพวงมาลัยให้ โอนเงินให้ดอก ต่อไปก็สิเจริญรุ่งเรืองนะฮะ เอ้า เป็นแรงเชียร์แรงใจลาวเด้อ คำมอด พรขุนเดช คำมอดเพชรบ้านแพงนะฮะ วันที่ 2 มีนานี่ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ดันเชียร์ซอยบอสแน่นี่ เพลงอันหยังก็เมาสองเที่ยแหม ลาวอัดใหม่ เพลงใหม่ลาวนั่น ลาวเอาเพลงของอาจารย์แดงจิตรกรมาร้องเนาะ ก็เป็นสไตล์ของลาว แล้วก็ม่วนอยู่ดอกพี่น้อง ฟังเบิ่ง เบิ่งแล้วก็ม่วนอยู่ ม่วนของลาวอยู่ดอก ผู้ลางคนก็ไปว่าลาว ว่าลาวร้อง <laughs> โอ้ ลาวก็จนได้โพสต์ตอบกลับเนาะ <laughs> จะลิตนอยู่ดอกบอสก็ได้ อันกับนิกกี้ก็จักแม่นหยังกันเนี่ยกับนิกกี้นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง พุ้นน่ะ โพสต์อีหยังแน่พุ้นนี่ ย้านมันสร้างคอนเทนต์อยู่สองคน <laughs> ก็รอแต่ว่าซั่น บอสว่า นิกกี้ก็โพสต์เอา โพสต์เอา เชียร์ก็เชียร์คักเชียร์แน่ เชียร์จนว่าบอสบ่ได้นอน จนว่าไข้ <laughs> เซาไข้ไปผู้นี่บอสก็ได้ เอา สู้ๆ จักเป็นหยังสองคนนี่ นิกกี้กับบอสโจนี่ เพิ่นสร้างคอนเทนต์อีหยังอีกบุนี่ เบิ่ง สิอ่านให้ฟังพี่น้องฟังเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งบอสลาวโพสต์มา ไม่ไหวแล้วขอปิดเครื่องนอนเงียบๆ ก็แล้วกัน เพิ่นว่าซั่น อันทางนิกกี้นี่ก็จักโพสต์หยังมาเนี่ย บอสก็เลยโพสต์ไปว่า นอนแล้ว <laughs> สิมาให้พ่อเปรียบเทียบกับลูก มันเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอก เชิดชูอาจารย์แดงน่ะเนาะ อาจารย์แดงจิตรกรเป็นคนสร้างลูก คุณงามความดีสิเล็งเห็นอยู่ดอก บางคนก็อยู่ดอก ที่ตนผู้สร้าง ผู้พาลูกฮั่ง ผู้พาลูกมีเนาะ อันนี้บอสโจลาวโพสต์ ผู้พาลูกๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาไกลได้ปานนี้ เพิ่นก็สิเบิ่งก็สิแยง แต่อยู่ไสพลังเงียบของพ่อ คอมเมนต์มาแหน่ ทีมงานขอบตาดำ พลังเงียบเงียบอยู่ไส อย่าเงียบเด้อ วันที่ 2 อันอย่าให้พ่อหน้าลา พลังเงียบก็ได้ ทางไอ้นิกกี้ก็โพสต์ต่อเด้ ลูกสาว 1 วัน 3 ล้านวิว พุ้นเด้พ่อโจ สองคนนี่ก็จักเพิ่นสิพากันเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังล่ะพี่น้อง สไตล์ของบอสเนาะ เอ้า พี่น้อง เช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ